เมนูเช้านี้จ้า นี่ อันนี้มันคือกบนะคะ ปิ้งกบแล้วเราก็จะเอาไปตำป่นนะคะ ปู่บ่นอยากกินป่นกบแล้วก็จะป่นแห้งๆให้ปู่กินนะคะ รอชิมนะคะ วันนี้เล็กทำเมนูพิเศษจ้า <coughs> เมนูหากินยากเลยนี่ เป็นเมนูย่างกบ แล้วก็เอามาฟักตำป่นนะคะ นี่ ฟักแหลกๆ แล้วก็มาตำแหลกๆเด้อนี่เด้อ แล้วก็จะปรุงรสด้วย ผงชูรส น้ำปลาร้า บีบมะนาวนิดหน่อย แล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็หอมผักชีไปเรื่อยนะคะ หอมเปรย์บานเฮานะคะ ก็สิเฮ็ดเป็นป่นแห้งนะคะ ผู้ใดมักป่นน้ำก็กอยน้ำสุกใส่นะคะ แต่เล็กสิเฮ็ดเวอร์ชันป่นแห้ง นี่ ก็สิย่างแห้งๆแบบนี้มาฟักนะคะ เหลือไว้ให้ลูกกิน ปั้นกับข้าวเหนียวพร้อมแซ่บๆ เดี๋ยวรอชมนะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่ก็คือหน้าตาของป่นกบแบบแห้งเวอร์ชั่นของเล็กนะคะ แล้วก็กินกับผักสดของเราริมรั้วข้างบ้าน มีผักเม็ก ยอดกระถิน แล้วก็ใบมะระขี้นกนี่ ขาดแต่มะเขือเปราะเนาะ มานะจ้า มาแซ่บนำกันเด้อ เสร็จแล้ว